สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะในการเรียนวิชาภาษาไทยสำหรับการเรียนภาษาไทยของพี่ป สอง วันนี้นะลูกจะเป็นคิวของการทบทวนในเรื่องของมาตรากบแล้วนะคะซึ่งมาตรากบนะลูกเราจะเห็นว่าในการเรียนที่ผ่านมาทำแบบฝึกหัดทำใบงานหรือทำชิ้นงานต่างๆเนี่ยจะเห็นว่ามาตรากบถึงแม้กอโอบกบลงท้ายด้วยบอใบไม้แต่ไม่ได้มีเพียงบอใบไม้ตัวเดียวใช่ไหมลูกแต่ยังสามารถเป็นปอปาพอพานฟอฟันแล้วก็พอสำเภาด้วยนะคะที่เวลาเป็นตัวสะกดแล้วเสียงเหมือนมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดสำหรับการทบทวนในเรื่องของมาตรากบนะลูกนักเรียนสามารถเปิดอ่านได้ในเล่มแบบฝึกหัดภาษาไทยของเรานะคะโดยนักเรียนต้องดูที่สารบัญก่อนว่าถ้าเราอยากจะฝึกอ่านฝึกดูแบบฝึกหัดหรือว่าดูอ่าในส่วนใจความสำคัญว่ามาตรากบเนี่ยคืออะไรเราจะต้องดูที่หน้าไหนนะคะแต่วันนี้ในส่วนที่ครูออยจะให้นักเรียนรับผิดชอบในการทำจะเป็นการทำแบบทดสอบท้ายหน่วยลูกซึ่งในส่วนของมาตราตัวสะกดนะคะครูออยให้นักเรียนทำใบงานเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้ววันนี้เราจะมาฝึกอ่านในส่วนของโจทย์คำถามนะคะซึ่งจะมีอยู่สิบข้อแล้วก็แต่ละข้อเราต้องเลือกตัวเลือกที่ถูกต้องโดยการเลือกคำตอบหรือตัวเลือกที่ถูกต้องนะคะก็จะให้นักเรียนใช้อะไรลูกใช้ดินสอนะคะในการระบายลงไป ระบายในส่วนของวงกลมนะลูกในตัวเลือกที่เด็กๆคิดว่าข้อนั้นเป็นคำตอบที่ถูกโดยอย่าลืมนะคะระบายให้เต็มวงนะลูกนะไม่กากบาททับแล้วก็ไม่ติ๊กถูกนะลูกแล้วก็ไม่ต้องวงกลมคำนะคะระบายระบายสีดำลงไปในวงกลมของตัวเลือกเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของการทบทวนนะคะในหน่วยการเรียนมาตรากบจึงอยู่ในหน้าแปดสิบหกไปจนถึงหน้าแปดสิบเจ็ดนะลูกหน้าแปดสิบหกไปจนถึงหน้าแปดสิบเจ็ดนะคะโดยจะมีด้วยกันทั้งหมดสิบข้อครูออยนะลูกแล้วก็เด็กๆร่วมกันวิเคราะห์นะคะในคลิปห้าข้อเป็นการแจกคะแนนเด็กๆเลยห้าคะแนนเนาะแล้วเดี๋ยวในส่วนของข้อที่หกไปจนถึงข้อที่สิบนะคะนักเรียนไปลองฝึกทำเองใครพร้อมแล้วพร้อมไหมมาเริ่มกันเลยค่ะ ย้ำอีกหนึ่งรอบว่าอยู่ที่หน้าไหนนะลูก อยู่ที่หน้า แปดสิบหก ไปจนถึงหน้า แปดสิบเจ็ด นะคะ พร้อมไหมมาเริ่มกันเลยสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์ถามว่า ข้อใดคือคำที่อยู่ในมาตรากบ ข้อใดคือคำที่อยู่ในมาตรากบ ซึ่งมาตรากบหลักๆเลย มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด และนอกจากบอใบไม้ยังสามารถเป็นปอปลาพอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภานะคะ เรามาดูกันเลยคำที่หนึ่งคำว่ารอบก็มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ถัดมาข้อที่สองคำว่าบานมีนอหนูก็คือมาตรากล ส่วนคำที่สามนะคะคำนี้ไม่มีตัวสะกดนะลูก อ่านว่าบัว เป็นบอใบไม้ประสมด้วยสระอะไรคะ ด้วยสระอัวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งรอบมาตรากบ ข้อสองบานมาตรากล และข้อสามบัวมาตรากอกา โจทย์ให้เราดูว่าคำที่อยู่ในมาตรากบคือข้อใด เพราะฉะนั้นตอบข้อหนึ่งง่ายไหมลูก ง่ายมากเลยนะคะ บางคนเห็นคำว่าบัว ตอบว่าอยู่ในมาตราเกิลผิดนะลูก คำว่าบัวไม่ได้อยู่ในมาตราตัวสะกดที่เป็นมาตราเกิลนะคะ เขาอยู่ในมาตรากอกา ซึ่งมาตรากอกาเป็นคำไม่มีตัวสะกด โดยคำว่าบัวมีบอใบไม้ประสมด้วยสระอัวนะลูก เพราะฉะนั้นจำให้ดีนะคะ ถัดมาข้อสองถามว่าคำในมาตรากบข้อใดอ่านถูกต้อง ข้อใดอ่านถูกต้องนะคะ ย้ำอีกหนึ่งรอบ อ่านถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยวครูออยเปลี่ยนสีปากกาก่อน อ่านถูกต้องนะลูกนะ ข้อหนึ่ง ถ้าครูออยอ่านนี่ก็คือได้คำตอบเลยละกัน ข้อหนึ่งคำนี้นะคะ อ่านว่าตำรับ ส่วนข้อสองอ่านว่าศัพท์ และข้อสามอ่านว่าทราบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูออยให้คะแนนไปเลยเลยกัน ตอบข้อไหนลูก ข้อไหนคะ ตอบข้อสามนะลูกนะ ทำไมจึงตอบข้อสาม เด็กๆตอบได้ไหม ตอบได้ไหมลูก เหตุที่ต้องตอบข้อสามก็เพราะว่าในส่วนของตัวเลือกที่หนึ่งเป็นคำหอนำนะลูก ตำหลับนะคะ ไม่ใช่ตำรับ ส่วนข้อสองคำนี้เป็นคำรอหัน ซึ่งรอหันจะเหมือนกับมีไม้หันอากาศแล้วตามด้วยตัวสะกด ซึ่งตัวสะกดเป็นพอพานก็สออะบอสับนะคะ และคำตอบในส่วนที่ถูกคือข้อสามทอรอคำควบกล้ำเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ถ้าเป็นทอทหารตามด้วยรอเรือให้เราเปลี่ยนเสียงเป็นอะไรลูก ให้เราเปลี่ยนเสียงเป็นซอโซ่ จึงอ่านว่า ทราบนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามโจทย์ถามว่า ข้อใดไม่เข้าพวก ข้อใดไม่เข้าพวก ตัวเลือกที่หนึ่งระเบียบ ลงท้ายด้วยบอใบไม้ ข้อสองระวังลงท้ายด้วยงองู และข้อสามกระต๊อบลงท้ายด้วยบอใบไม้ เราจะเห็นได้ว่าข้อหนึ่งอยู่ในมาตรากบ ข้อสองอยู่ในมาตรากง และข้อสามอยู่ในมาตรากบ เพราะฉะนั้นข้อที่ไม่เข้าพวกตอบอะไรลูก ตอบอะไรคะ ตอบหมายเลขสองก็คือคำว่าระวัง ซึ่งระวังอยู่ในมาตราอะไรนะลูก อยู่ในมาตรากงนะคะ มีงองูเป็นตัวสะกดนะลูกเนาะ ง่ายไหม ง่ายมากเลยนะคะ ถัดมาข้อที่สี่สำหรับข้อที่สี่คำในมาตรากบข้อใดเขียนถูกต้องทุกคำ เขียนถูกต้องทุกคำ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตัวเลือกนะคะจะมีมาให้ทั้งหมดสองคำเลยสำหรับตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ จะมีคำว่าทะเลสาบกับคำว่าสาบแช่ง ซึ่งทะเลสาบคำว่าสาบตรงนี้ผิดนะลูก ต้องลงท้ายด้วยบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ ส่วนคำว่าสาบแช่ง สาบคำนี้ผิดค่ะ ต้องเป็นปอปาเป็นตัวสะกด ถัดมาตัวเลือกที่สองคำว่าตะภาพกับรูปภาพ ซึ่งทั้งสองคำนี้เขียนถูกต้องเลยนะคะ และตัวเลือกที่สามมีคำว่าเคารพกับลบเลข ซึ่งคำว่าเคารพผิดเพราะว่าตัวสะกดจากพอสำเภาต้องเป็นพอพาน และคำว่าลบเลขนะลูก ผิดที่คำว่าลบ ซึ่งลบที่เขาให้มาลงท้ายด้วยพอพาน แต่เขียนถูกต้องลบเลขต้องลงท้ายด้วยอะไรคะ ลงท้ายด้วยบอใบไม้ เพราะฉะนั้นคำในมาตรากบข้อใด เขียนถูกต้องทุกคำ เราจะตอบข้อไหนลูก เราจะตอบข้อสองนะคะ ก็คือคำว่าตะภาพแล้วก็รูปภาพนั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ห้าสำหรับการทำร่วมกัน ซึ่งเป็นการแจกคะแนนห้าคะแนนเลยนะคะ โดยข้อที่ห้าเป็นการถามถึงจังหวัดในประเทศไทย โดยถามว่าชื่อจังหวัดใดในประเทศไทย ที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตรากบ เรามาดูกันค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งสมุทรปราการ ตัวเลือกที่สองลำปาง ตัวเลือกที่สามลพบุรี ให้นักเรียนดูว่าชื่อจังหวัดไม่ว่าจะเป็นสมุทรปราการ ลำปาง หรือลพบุรี จังหวัดไหนลูกที่มีคำนะคะที่มีตัวสะกดในมาตรากบ เรามาเริ่มดูที่สมุทรปราการ สมุทรปราการนะลูก ถ้าคำว่าสมุทรจะเป็นเสียงอะไรคะ เป็นเสียงดอเด็กแล้วก็ปราการก็คือจะมีกอกาแล้วก็อะไรอีกคะ กอกาแล้วก็กลนะลูกเนาะอ่ะกล ชึบ เพราะฉะนั้นคำว่าสมุทรปราการก็จะมีกดกอกาแล้วก็กล ถัดมาข้อที่สองคำว่าลำปาง ลำปางจะมีลำที่เป็นกอกา แล้วก็ปางที่เป็นอะไรลูก กงนะคะ จากนั้นคำว่าลพบุรีในตัวเลือกที่สามลบคำนี้อยู่ในมาตราอะไรลูก อยู่ในมาตรากบ ส่วนบุกับรีอยู่ในมาตราอะไรคะ บุกับรีอยู่ในมาตรากอกา เพราะฉะนั้นจากคำถามที่ว่า ชื่อจังหวัดใดในประเทศไทย ที่มีตัวสะกดในมาตรากบ ระหว่างตัวเลือกที่หนึ่งสมุทรปราการ ตัวเลือกที่สองลำปาง และตัวเลือกที่สามลพบุรี ข้อไหนลูก ตอบข้อไหนคะ ตอบตัวเลือกที่สามก็คือลพบุรีนั่นเองค่ะ ง่ายไหมสำหรับมาตรากบ ซึ่งมาตราแม่กบไม่ได้มีแค่บอใบไม้ตัวเดียวใช่ไหมลูกสำหรับตัวลงท้าย ยังสามารถมีปอปา พอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภา นักเรียนอย่าลืมไปอ่านทบทวนด้วยนะคะ ไปดูสารบัญให้ดีว่ามาตรากบอยู่ที่หน้าไหน ไปดูไปอ่านแล้วก็ดูแบบฝึกหัดสำหรับใครที่ยังไม่ทำ นอกจากนี้ก็อย่าลืมมาทำในส่วนของแบบทดสอบด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคะแนนนะคะครูออยพานักเรียนทำร่วมกันห้าข้อ แจกคะแนนไปแล้วห้าคะแนน ที่เหลือ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับวันนี้ครูออยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ